อันนี้ก็เป็นทิวทัศน์เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันที่ 10 มีนาคม 2556 ในงานแข่งขันตกปลา TFG ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมง เครื่องเรือพังครับ ต้องจูงมอเตอร์ไกด์กลับนู่นไกลๆ นั่น แต่ตอนนี้เรือทีมงานกำลังไปตามเรือหางยาวมาลากนะครับ เราก็เก็บทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ เครื่องที่เสีย <laughs> เมอร์คิวรี 30 มีปัญหาที่ระบบน้ำมันคาร์บิวนะครับ น้ำมันไม่เข้า คาร์บิวไม่ดูดน้ำมัน ตอนนี้ก็จูงไกด์รอไปเรื่อยๆ ครับผม